จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเราเป็นใคร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเกิดมาเพื่อทำอะไร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไร หาคำตอบได้ที่ พุทธอุทยานภูสวรรค์ 0890329964 ไขรหัสชีวิตเปิดกรรม ตัวอย่างดวงจิตเรื่อง กรรมที่ทำให้ไม่มีคนจริงใจด้วย ชื่อสมมติดา ดาอายุ 36 ปี เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีอัธยาศัยดี แต่ดามักจะเจอแต่กับคนที่ไม่จริงใจด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนที่อยู่ด้วยกัน หรือจะเป็นใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิต มักจะมาด้วยความไม่จริงใจ และท้ายที่สุด ก็เอาเปรียบ หรือผิดใจกันอยู่เสมอ ดาจึงมาไขรหัสชีวิตเปิดกรรม เพราะอยากจะรู้ว่า กรรมอันใดที่ส่งผล ทำให้ชีวิตของดาต้องเป็นเช่นนี้ เมื่อมาไขรหัสชีวิตเปิดกรรมแล้ว จึงได้รู้ว่า แท้ที่จริงในอดีตชาติ ดาเคยสร้างกรรมในรูปแบบคล้ายคลึงกันนี้กับผู้อื่น คือ ดาเป็นคนไม่ค่อยจริงใจกับใคร คบใครก็หวังแต่จะได้ประโยชน์จากเขา เมื่อหมดประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็จะทำไม่ดีกับเขาอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะเป็นญาติพี่น้อง เป็นเพื่อน หรือเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่เข้ามารู้จักกับดา ซึ่งกรรมตรงนั้นส่งผลกลับมาให้ดาต้องชดใช้คืน จึงแนะนำดาว่าถ้ามีโอกาสให้ไปปฏิบัติธรรมถือศีลปิดวาจา เพื่อแก้กับคำพูด และพฤติกรรมการกระทำความไม่จริงใจกับผู้อื่น ขออโหสิกรรม เพื่ออย่างน้อยก็ผ่อนหนักเป็นเบา ขออานิสงส์บุญจากการหยิบยกเรื่องราวตัวอย่างดวงจิต จากชีวิตของดามาเป็นธรรมทานในวันนี้ จงส่งผล ให้ช่วยลบวิบากกรรมที่ดาเคยก่อไปส่วนหนึ่ง อย่างน้อยก็ให้ดามีความสุข เจอกับคนที่จริงใจมากขึ้นจากนี้ไป